สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับ อยู่ที่ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่เช้านี้ก็โอ้โหแดดมาแล้วครับผมนี่พ่อพันธุ์ชบาของเราก็นี่ครับ ก็อยู่ใกล้นี่ครับ เราดู เราอยู่ใกล้ชิดกับอ่าพ่อพันธุ์ของเราเลยครับผมเพราะว่าบ้านเราติด พื้นที่ มีจำกัดก็เลี้ยงแบบจำกัดไปนิดนึงนะครับผมดู ดูเช้านี้ก็ จะคึกหรือเปล่าครับผม หรือว่าด้วยอาการหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม อ่าเมื่อคืนทำอะไรมายุงกัดเหรอฮะทำไมตุ่มเยอะแท้ต้องคอยเองนะ ดูลักษณะของพันคอแดงของเรากันนะครับผมนี่ เรามาถ่ายถ่ายด้านล่างให้ดูนะครับผมดู ลักษณะหน้าอกของเขาตัวนี้ก็คือ ตัวหน้าอกตัวนี้ก็มีหน้าที่ ไว้ชนครับผมไว้ชนชนหมายความว่าอ่าวิ่งชนศัตรูนะครับ แล้วก็ใช้ขาเป็นอาวุธนะครับผมในการวิ่งเข้าหาศัตรูครับผมแล้วก็บางทีอ่า ก็ใช้ขาทั้งหน้าอกนะครับ ทั้งชนอ่า ศัตรูที่เข้ามาทำร้ายเขานะครับ โดยธรรมชาตินะครับ ผมดูดูพ่อพันธุ์คอแดงของเราครับ ผมก็กระปูนี่ก็คือแบบ สมบูรณ์แข็งแรงเลยครับผมนี่ เช้าๆนี่นี่นี่ลักษณะอีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์ครับผม อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์อ่าแม่พันธุ์บุษบาครับผมนี่อ่าลักษณะการสั่นปีกแบบนี้ก็จะเป็น อ่านกกระจอกเทศเป็นสัตว์แล้วนะครับผมช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าสู่อ่าหน้าหนาวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ข่าวว่าจะมีพายุเข้ามาที่เมืองไทยเราอีกประมาณหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งชุดนะครับผมอีกหนึ่งลูกอ่าไม่ใช่หนึ่งชุดอีกหนึ่งลูกครับผมไม่รู้ว่าจะอ่าร้ายแรงขนาดไหนเราก็รอรับสถานการณ์อยู่นะครับผม บางทีอ่าถ้าฝนตกบ่อยนกกระจอกเทศก็จะไม่ออกไข่ตาม อ่าตามฤดูครับผมก็ต้องมีเลทกันบ้างครับผมเพราะว่านู่นอย่างน้อยคอกที่อยู่ตรงนู้นนะครับอ่าไม่ใช่คอกอ่า ตรงที่อยู่ตรงนู้นนะครับผมก็จะเป็น อ่าที่ไข่เขาครับผมน้ำเต็มยังไม่ลดเลยครับผมนี่ก็ต้องรอดูว่าพ่อพันธุ์ชบาจะ ทำรังใหม่หรือเปล่านะครับผมไม่เอาลูกไม่เอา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 อันนี้เราถ่ายคลิปยาวให้ดูนะครับผมอ่าตัวเมียก็ค่อนข้างไม่ดุนะครับตัวเมียปกติตัวเมียตัวนี้ก็ดุเหมือนกันแต่พอเป็นสัตว์มาเขาก็จะไม่เป็นอะไรครับผมก็ส่วนมากก็จะสนใจคนสนใจอาหารไปครับผมเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงเป็นแม่พันธุ์นะครับผม แม่พันธุ์คออ่าแดงจะอ่ากล้ามเนื้อนะครับผมน่องจะเป็นสีขาวอมชมพูนิดๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นอ่าพ่อพันธุ์คอแดงอ่าน่องก็จะเป็นสีแดงแล้วก็เป็นตุ่มสีแดงๆออกมาเลยนะครับผมเขาเรียกว่าเม็ดเฉดสีของสายพันธุ์คอแดงกันนะครับผมนี่ครับผมโอเคฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง เพจ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้เป็นคลิปยาวนิดนึงนะครับเข้าไปดูได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ